CRV Gen สี่ จะจะใส่ไฟตัดหมอกนะครับ นะเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ใส่สวิตช์ตรงนี้ เปิดไฟหน้าหน่อยเห็นไหมคนละสีพี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนหลอดข้างล่างเป็น แอล อี ดี ได้ มันจะได้เป็นสีเดียวกันเห็นไหมตอนนี้เปิดแล้วมันจะแบบขืนๆอยู่มันจะมองแปลกๆอยู่ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้อยู่กับ CRV Gen สี่ นะเดี๋ยวผมจะมาเดินไฟตัดหมอกนะครับยังไม่มีคันไหนมาเดินนะพามาดูหน้ารถเขาก่อนนี่ครับ แม็กสวยด้วยคันนี้ นี่ครับ CRV Gen สี่ นะเดี๋ยวเราตัวนี้เป็น minor change ด้วยมั้งรู้สึก นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน จะจะใส่ไฟตัดหมอกนะครับหรือกันชน แน่ๆของมามีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์สั่งซื้อมาให้ใต้คลิปนะ สั่งจากผมผมพูดตรงๆเลยได้ตังค์สิบยี่สิบบาทนะครับจากที่คุณสั่งซื้อนะหรือเป็นการช่วยอุดหนุนผมไปอีกทางนึงนะ อันนี้ ชุดสายไฟหน้ารถเห็นไหมครับเขามีสองชุดมันมีปลั๊กต่ออยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราจะไปทำการติดตั้งกัน
ก็อาจจะกดเป้าเฟซบุ๊กอะไร
อ่า YouTube ครับ
อ๋อ YouTube
ใช่ อ่าเราขายของไปด้วยนะติดให้ลูกค้าด้วยเราขายขายของด้วย
ใช่แฟนบอกแล้วแหละว่าพี่ชื่อนัท
พี่มีแผลนะ
ใช่
อ่าอันนี้มีแผลหน่อย
ไหนอะมันนัดไหนอะนัดเด็ก
นัดดอเด็ก
อ๋อดอเด็กด้วย
อ่าช่างนัดดอเด็กนั่นแหละอันแรกเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวคลิปที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยมันก็จะไปลงในช่อง
อ๋อกดติดตามไว้อย่างนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับขอบคุณมากครับใกล้ห้าหมื่นละขาดอีกสักสี่ร้อยคน โอเคนี่ของมานะครับเราเช็คของกันก่อนนี่ของมีแผลนะ
ใช่ใช่
นี่ของมีแผล อันนี้มีแผลไหม
เขาเห็นหรือยังเนี่ยเจ้าของเขาต้องมีแผล
ไม่รู้อ่านี่ครับ สบายใจทั้งคู่ไงลูกค้าก็สบายใจเราก็สบายใจด้วยถ้าติดติดแล้วติดแล้วมาดูแล้วแบบว่า เนี่ยมันไอ้นี่มาคุยกันที่หลังนะทะเลาะกันอีก
อืม
เดี๋ยวก็บอกตอนแกะมาไม่มีรอยบางทีเราไม่ได้แกะดูอ่ะบางทีตัวเราเองก็ไม่ได้ดูลูกค้าก็บอกไม่มีรอยมีมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ่าแก้ว โอเคนะตัวกระจกตัวตัวไฟโอเค อันนี้ไว้อันนี้ไว้ตั้งโคมครับตั้งสูงต่ำ
อืม
อ่ารถขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนติดนะเราเดินดูก่อนนะสำรวจก่อน ขอบกันชนประมาณนี้นะอ่ะพี่มาดูก่อนครับพี่เจ้าของรถดูก่อนขอบขอบกันชนเดิมเป็นแบบนี้นะ
อ่า
ใส่ไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
เผื่อบางทีผมเคยเจออยู่บางคนมาเป็นแบบนี้แล้วตอนใส่แล้วมันแล้วมันกลางงี้แล้วผมไม่ได้ดูอ่ะเขาก็บ่นว่าเนี่ยตอนแรกไม่เป็น
อืม
ใส่ไปทำไมไม่ชิดอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อ
นะเราเดินดูก่อนว่ามีรอยมีอะไรไหมอ่ะข้างนี้ก็เหมือนกันข้างนี้ก็เงิงนิดๆนะครับใส่ไปก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ดูนะ โอเคนอกนั้นดูสิ ไม่น่ามีรอยอะไร อ่ะดูในรถครับ โอ้ยใส่คันเร่งไฟฟ้ามาด้วย โอเค นะเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ใส่สวิตช์ตรงนี้ มาครับผมจะพามา แกะอันนี้ให้ดูแกะชิ้นนี้ อ่ะนะดูนะ ตรงนี้มีที่จับอยู่นะหนึ่ง สอง แหมทำเป็นโปรนะ นี่ครับง้างออกมาหน่อยนี่ครับมีที่จับอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ดึงออกเลยครับ โอเคเห็นไหมเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้เขาหน่อยนะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดไม่ได้นะครับ แล้วก็ชุดสายไฟเนี่ย มีสองชุด ชุดนี้ อยู่ในรถเออชุดนี้อยู่ในรถทั้งชุดเลยนะ อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีหัวต่ออยู่ ซึ่งปกติแล้วไอฮอนไอฮอนด้าเนี่ยไอหัวต่อมันจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งคนเอออยู่ฝั่งขวาฝั่งคนขับนะครับแต่คันนี้มันอยู่ฝั่งนี้ ผมหาอยู่พักใหญ่ๆละเพิ่งจะเจอเดี๋ยวผมพามาดูนะว่าปลั๊กเสียบตรงไหนนะ เนี่ยนะครับ มองลงไปนะ เห็นไหมเห็นสีน้ำตาลไหม เห็นไหมครับตอนแรกเขาจะมัดอยู่กับไอ้นี่นะสกอตเทป เขาจะมีสกอตเทปมัดอยู่นี่ครับอยู่นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราเอาสายอ่ะเสียบตรงนี้เราลากสายจากฝั่งนี้ นะลากไปฝั่งนู้นอันนี้เราไม่ต้องถอดเลยนะครับไม่ต้องถอดกันชนเลยเดี๋ยวเราล้วงไขจากตรงนี้ได้เลย ไฟตัดหมอกนะครับเข้าร่องตรงนี้ เห็นไหมอันนี้ที่เขาหักเนี่ยผมถามร้านและที่ผมสั่งของประจำเขาบอกว่า ทางเขาเองอ่ะแจ้งกับตัวผู้ผลิตไปว่ามันใส่ไม่ได้นะครับเขาเลยหักมาอย่างนี้ อันนี้เขาหักมาจากโรงงานนะครับไม่ต้องตกใจนะ นี่นะใส่อย่างนี้มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เข้าล็อก อืม เอาล็อกล่างอ่ะล็อกที่มันมีขาอยู่เข้าข้างในนะครับแล้วก็ทาบเข้ามาอย่างนี้ หัวน็อตมันจะอยู่แถวๆนี้ นะ นี่นี่น็อตนะเดี๋ยวผมจะใช้มือนะหมุนเข้าไปก่อนหนึ่งตัว ให้มันอยู่ให้มันอยู่ในระยะก่อน อ่าโอเคอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาไข่ไข่ควงไข่ให้มันกินสักเกลียวหนึ่งก่อนได้ไม่หลุดถ้าใครจะเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี นะครับแนะนำเปลี่ยนตอนนี้เลยนะ เปลี่ยนง่ายหน่อยถ้ามันเข้าไปแล้วมันจะเปลี่ยนยากนะครับเพราะว่าถ้าเราประกบเราประกบหน้าเข้าไปแล้วอ่ะผมไม่แนะนำไม่แนะไม่แนะนำให้แกะอีกนะ มันจะหลวมแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดหาย นี่ครับอีกตัวหนึ่งมีน็อตอยู่ตรงนี้ นี่บนนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะผมคำก่อน คำหาน็อตก่อน โอเคเจอละ นี่ ขอขอเทปบ้านสายหน่อย น็อตมันไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวหลุดแน่ นี่ ถามว่ามันไม่มันแม่แม่เหล็กเหรอโอ้แม่เหล็กก็ไม่อยู่ น็อตตัวอย่างนี้ นี่ มันจะได้เข้าไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวไขแล้วดึงออกได้เลย นะมันจะได้ไม่หลุด นี่โหนี่ขนาดน็อตพันนะอ่ะเดี๋ยวผมไขแป๊บหนึ่งเดี๋ยวว่ากัน นี่นะครับน็อตตัวล่างนะตัวแรกอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่นะตัวแรกอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไขโคตรยากเลยตัวเนี้ยต้องปิดต้องแบบว่าไอ้นี่ดีๆนะครับไม่มันไม่งั้นมันจะมองไม่เห็น เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงที่กล้องโฟกัสเนี่ยแถวๆเนี้ย มันมีน็อตอยู่อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีขาอยู่ไขนะครับทำเหมือนกันสองข้างนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยปิดฝาปิดฝาที่หลังเลยเสร็จแล้วค่อยปิดอันนี้สายอ่าผมเขาเดินมาแล้ว ผมให้ดูชุดสายไฟก่อนนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าอยู่ในรถก็คืออยู่ในรถนะ ส่วนอันนี้ อยู่นอกรถ เห็นไหม หัวทำมาผิดอันนี้เป็นตัวผู้ หัวข้างล่างเนี่ยที่เราต้องต่อเนี่ยมันดันเป็นตัวมันดันเป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับมันเลยใส่กันไม่ได้นะ แล้วก็เนี่ยครับเหมือนปลั๊กมันให้มาผิดอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟจากในรถดูนะแต่ผมว่ามันใช้ได้แน่ๆเดี๋ยวผมจะตัดก่อนเลย อันเนี้ยมันเป็นชุดสายไฟในรถเห็นไหมครับ แต่หัวมันเป็นสีน้ำตาลเห็นไหม ผมต้องการหัวสีน้ำตาลนี้เพื่อจะเสียบปลั๊กอันล่างเมื่อกี้ผมเสียบเข้าไปแล้วแล้วอยู่แล้วเอาคีมตัดตัดนี้หน่อย อ่าโอเคนะอันนี้คือชุดในรถนะที่ผมบอกมีมีไอไอไอฟิวอยู่นะผมตัดผมตัดหัวขาวไปแล้วหัวขาวมันเชื่อมมากับสีน้ำตาลไม่รู้ว่าอันอื่นผิดหรือเปล่านะ อันนี้ หัวแดงนี้ นี่นะครับหัวแดงนี้มันมันเป็นชุดสายของไอตัวปลั๊กด้านล่างนะตัดออก ตัดแดงนี้ออกแล้วก็เอาขาวก็เอาขาวที่เราตัดเมื่อกี้เอามาต่อกับแดงอันนี้ ตัดนี่เลย อ่ะตัดเลย โอเค นะ นี่นะผมอธิบายให้ฟังงี้ ไอ้ปลั๊กเหลืองเนี่ยไอ้ปลั๊กไอ้ปลั๊กสีน้ำตาลเนี่ย มันจะส่งไฟจากในรถนะครับออกมาจ่ายที่ไฟตัดหมอกเรานะ แล้วหัวมันทำมาผิดเพราะฉะนั้นตัดต่อครับ ตัดขาวออกนะครับแล้วเดี๋ยวขาวกับแดงของอีกชุดหนึ่งมาต่อกัน นะแล้วก็ก็จะมีสายกาวอีกเส้นหนึ่งสายกาวเนี่ยลงกาวตรงไหนก็ได้ อ่าโอเคนะครับนี่นะ อันนี้ที่เราตัดออกนะที่ผมบอกว่าต้องต่อนะนี่ผมต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่นะขาวกับแดงต่อกันแล้วแล้วก็ดำผมลงกาวตรงนี้เลยขี้เกียจไปลงขั้วแบตนะครับเดี๋ยวเข้าเข้าเอาออกเดี๋ยวพอช่างเปลี่ยนแบตมาไม่รู้เอาออกแล้วไม่ใส่คืนให้ไฟตัดหมอกไม่ติดอีกต้องมาแก้ไขอีกนะอ่ะโอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะครับ เราจะมาเดินสายในรถนะครับ ถอดอันนี้ออก รู้สึกว่ามันต้องต้องถอดชิ้นบนมั้งเนี่ยขบบน ขบบนอยู่แล้วก็อันนี้ข้างล่างอะถอดฝาออกแล้ว นี่ดึงออกได้ไหมนี่ดึงออกอย่างนี้ ดูสิ อ่ะออกแล้วครับ หมดเลยนี่เห็นไหมขบชิ้นบนชิ้นบนขบอยู่ถอดข้างบนออกก่อน เนี่ยมันมีร่องให้งัดอยู่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม แกะมาแล้วนะมีสายไฟอยู่ข้างในนะครับชุดหนึ่งแล้วก็มีอันนี้ไฟหรี่น่าจะอยู่นี่แหละอันนี้น่าจะเป็นปลั๊กไฟตัดหมอกเลยแหละ อ่ะอันนี้เดาเอานะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะถอดเปลี่ยนสวิตช์ สวิตช์ก็บีบแล้วก็ดันออกได้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวสวิตช์ใส่ลอยไว้ก่อน นะ อ่ะเดี๋ยวผมหาไฟแป๊บนึงเดี๋ยวผมชี้เป้าให้ดูนะ ผมให้ดูสายไฟก่อนนะเดี๋ยวจะงง อันนี้ อันนี้ไฟหรี่นะครับ สีขาวสีขาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไฟเส้นใหญ่ๆนะครับที่ผมตัดหัวไปแล้วนะแล้วก็อีสายแดงเนี่ย หัวมันมาผิดนะอย่างที่ผมบอกมันต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้เป็นตัวเมียนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าของรถเนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ ปลั๊กเขาอยู่ตรงนี้ ข้างหลังเนี่ย ล้วงแล้วก็จะเจออยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสีน้ำตาลเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็ต้องเป็นสีน้ำตาลด้วยถ้าไม่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้มันจะเสียบกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ไอตัวผู้ข้างนอกเนี่ยที่เมื่อกี้ผมตัดไว้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ แล้วก็แทงไปเลยแกะแกะมันออกจากอันนี้นะแล้วแทงไปตัดต่อเอานะอ่ะไฟหรี่นะครับอยู่นี่ เส้นที่สองปลั๊กอันนี้ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็แต่จริงๆมันต้องมีแหละมันจะต้องมีปลั๊กลอยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าอันนี้ไม่มีมันก็จะมีสายเนี่ยอันนี้ยังไงก็ต้องมีอันนี้มันจะเป็นปุ่ม ปุ่ม Eco Mode หรืออะไรเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาก็อันนี้เขาก็ห้อยใส่เข้าไป ถ้าไม่มีจริงๆหาไม่ได้จริงๆอยู่ในนี้ครับ อยู่ในครอบอันบน ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ในครอบอันนี้แกะออกมานะครับแต่ว่าผมว่ายังไงก็ต้องมีตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยไม่ปลั๊กนี้มีก็ต้องปลั๊กเนี้ยยังไงก็ต้องมีสองปลั๊กเนี้ยแน่นอน ไฟ สายไฟที่เราจะเข้ากับกล่องฟิวส์นะ ไขควงเช็คเช็คก่อน ปึ๊บ เราต้องการไฟตรงนะครับที่ไฟเส้นใหญ่ๆนี่ล่อสีขาวเลย นะเอาสีขาวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาสีขาวเลยเนี่ย นะ นี่เส้นนี้ โอเคนะเดี๋ยวผมต่อไฟแป๊บนึงนะเดี๋ยวว่ากัน อ่ะผมติดเสร็จแล้วนะลืมเสียบปลั๊กแล้วเสียบก่อน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนว่ามันใช้ได้แล้ว นี่นะ อย่างที่ผมบอกนะสายไฟหรี่เส้นนี้เดิมมามันจะมีหัวปลั๊กนะผมตัดทิ้งไปแล้วเข้านี่เลยนะสายไฟหรี่นะนี่สาย ไอสายไฟที่เราจะจะจะใช้ก็คือเส้นนี้ สีแดงนี่ ไอสีขาวนี่ที่ผ่านฟิวส์นะเดี๋ยวจะมัดไว้อย่างนี้หน่อยจะได้อยู่ด้วยกันสายกาวนะครับไม่มีที่ลงก็ลงมันตรงนี้เลยง่ายๆเข้ารีเลย์นี่ นะ ไฟหรี่ไอไฟตัดหมอกต้องเปิดไฟหรี่นะครับผมพ่วงกับไฟหรี่ไว้เปิดไฟหรี่ปั๊บ เปิดไฟหรี่ปุ๊บ นะ เปิดไฟ ติดยัง ติดแล้ว โอเคนะเห็นเห็นไหม เอานะเอาผมปิดนะ เอาเปิดนะ โอเคนะอ่ะข้างในเรียบร้อยเดี๋ยวเราจัดการเก็บสายนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกอีกทีนึงรู้สึกว่าตอนใส่ฝาครอบอาจจะยาก อันนี้ไฟ daylight อันนี้ไฟหรี่นะครับเปิดแก๊กแรกจะเป็นไฟหรี่นะอ่านี้ไฟตัดหมอกเขาเปิดแล้วนะเปิดไฟหน้าหน่อย เอาไฟหน้าไฟสูงไม่เอาเห็นไหมคนละสีพี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนหลอดข้างล่างเป็น led ได้ มันจะได้เป็นสีเดียวกันเห็นไหมตอนนี้เปิดแล้วมันจะแบบขืนๆอยู่มันจะมองแปลกๆอยู่
เออ ใช่ใช่
เห็นไหม
สีข้างบนสวยกว่านะ
ใช่ถ้าเปลี่ยนข้างล่างเป็นสีขาวก็ได้ โอเค สูงหน่อย เนี่ยไฟสูงก็ไฟสูงก็สีเหลืองเห็นไหม
เออ
เห็นไหมครับ รถผมมาเปลี่ยนหมดเลยสามคู่โคตรสว่างเลยเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดู
อ๋อไอไอไฟสูงก็สามารถเปลี่ยนเป็นอืม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนหลอดก็ได้เปลี่ยนหลอดไฟสูงก็ได้เปลี่ยนได้ทั้งเปลี่ยนได้หมดเลยอะหลอด
เออ
โอเค
มันจะได้เป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะมันจะได้สว่างกว่าใช่ไหมล่ะ
ใช่ ครับ เห็นไหมเนี่ยแค่เนี่ยเปิดไฟ เดี๋ยวปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน อันเนี้ยไฟตัดอันเนี้ยไฟเขาเรียกไฟ daylight
อืม
เห็นไหมครับอ่ะเปิดไฟหรี่ พอเปิดหรี่ daylight daylight มันจะ drop ลงนิดนึงเปิดตัดหมอก เห็นไหมถึงแม้ว่าเราจะเปิดแค่ไฟหรี่ daylight มันก็ยังเป็นสีขาวอยู่อันนี้ก็เป็นสีเหลืองคนละสีอีก ยังไงก็ตัด
อืมอ๋ออ๋อ อยากรู้ว่าเวลาเปิดไฟตัดหมอกเปิดตรงไหนในรถ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวให้อาผมสอนอ่ะนี่นี่นี่มาดูนี่เลยอันเนี้ยอันเนี้ยจะบอกว่าเป็น
อะไร
เป็นไฟแบบเพิ่มมันจะมีสองแบบถ้ามาจากโรงงานเลยมันจะอยู่ตรงนี้
อืม
อ่าแต่เนี้ยที่ก้านมันไม่มีข้างในมันจะมีข้างในให้บิดไม่มีอันนี้ผมติดเพิ่มมาสวิตช์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยครับ ถ้าเราไม่เปิดไฟหรี่ถ้าเราปิดไฟหรี่ใช่ไหม ไฟมันจะไม่ติดถึงแม้เราจะกดยังไงก็ไม่ติด
ดูดู ดูจากในกระจกได้
เห็นไหมกดยังไงก็ไม่ติด
เห็นไหม
เห็นไหมครับ
อืม
แต่ว่าไม่ต้องเปิดไฟหรี่
ถ้าเรา ถ้าเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราเปิดไฟหรี่แก๊กหนึ่งปุ๊บไฟตัดหมอกก็จะติดเลย
อ๋อ
อ่ามันพ่วงตามไฟหรี่ หรือว่าเราไม่อยากเปิดเราก็ปิดได้ นะต้องเปิดไฟหรี่ก่อนถึงจะใช้ได้ไฟตัดหมอก เรียบร้อยครับตรงนี้เข้ายากนิดนึงเมื่อกี้มันดึงไม่เข้านะครับผม cable tie ร้อยหลังไม่งั้นไม่อยู่ ตอนแกะต้องระวังนะครับตรงเนี้ยรถคันนี้เหมือนตรงเนี้ยมีปัญหามาแล้วมามันมันมันไม่เข้ามุมเห็นไหมครับเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขให้ได้ดีที่สุดนะ ส่วนข้างนี้มันเข้าง่ายมันเสียบปุ๊บเข้าปั๊บเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการติดตั้งไฟตัดหมอกนะ CRV Gen สี่นะ Gen สี่น่าจะมีสองตัว คิดว่านะเอาเป็นว่าเนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยไอ้ไฟตัดหมอกรุ่นแบบเนี้ยนะสงสัยตรงไหนทักถามได้นะครับสนใจสินค้าสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปมีนะครับกดลิงก์จากผมผมได้ สิบยี่สิบ บาทจากคุณน่ะเอาง่ายๆนะแล้วก็ช่วยกันช่วยกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับสวัสดีครับ